สวัสดีครับ อยู่กับผมฮัทนะครับ วันนี้จะพามาชมโรงแรมดินทองรีสอร์ทนะครับ อันนี้เป็นส่วนของบ้านของผมเองนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูห้อง B นะครับ ห้อง B ตอนนี้กำกำลังจะปรับปรุงก่อนนะครับ ยังไม่เสร็จเลย นี่ครับห้อง B ส่วนของห้อง V นะครับก็คือเป็นห้องรายเดือนนะครับ เดือนละ สามพัน บาท ไม่รวมค่าน้ำค่าไฟนะครับ ค่าน้ำก็หน่วยละ คิดเป็นรายเหมานะครับ ก็ประมาณ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน แล้วก็ค่าไฟก็หน่วยละ ห้า บาท นี่ครับ อันนี้เป็นห้อง V นะครับ ส่วนห้อง A นะครับ ฝั่งนี้ ห้อง A ก็เป็นรายวันนะครับ วันละ สี่ร้อย บาท ชั่วคราว สองร้อยห้าสิบ บาท ก็มาแวะเวียน มาชมมาดูห้องพักกันได้นะครับ สวัสดีครับ